ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจเรา channel เรานะครับ ก็เพื่อที่จะต้องการที่ทุกท่านนะครับ มีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ก่อนปี 2030 นะครับ เรา อย่าเพิ่งยอมแพ้กันนะ ลุยไปด้วยกันนะครับ ลุยไปด้วยกันนะครับ ก็ วันนี้เราก็มาพบกันนะครับ วันจันทร์เนาะ ก็ หยุดพักผ่อนกันไปเนาะนะครับ แต่ว่าวันจันทร์สำหรับผมที่เป็นนักลงทุนเต็มเวลา ก็จริงๆผมก็ คือไม่ได้ หยุดว่างอะไรนะ ก็คือผมก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่า เราก็ลองมาพูดคุยกันนะว่า ถ้าสมมติว่าเราอยากมีอิสรภาพทางการเงินเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะครับ เอากันเลยนะ อันดับแรกนะครับก็คือ เรื่องการบริหารเงินนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ เรื่องหนี้สินนะครับ เรื่องหนี้สินนะครับ ก็หนี้สินเนี่ยผมขอแบ่งเป็น2ส่วนละกันเนาะนะครับ ก็คือหนี้ที่ดีกับหนี้ที่ไม่ดีนะครับ หนี้ที่ดีในความหมายของผมเนี่ย ถ้าในเชิงมุมมองของ ธุรกิจนะครับ ก็คือมันจะต้องสร้างรายได้นะครับ เหมือนกับเรากู้มาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าหนี้ที่ไม่ดีเนี่ยก็คือเป็นภาระนะครับ เป็นกู้แล้วเป็นภาระ นะครับ แต่ว่าในมุมมองของบุคคลทั่วไปนะครับ ผมคิดว่า หนี้ที่เรียกว่าดีพอรับได้นะครับ ก็คือ สินเชื่อเพื่อกู้เพื่อที่อยู่อาศัยนะครับ ก็คือซื้อบ้านนั่นแหละนะ <laughs> พูดกันง่ายๆภาษาชาวบ้านนะ คือกู้เงินมาซื้อบ้าน อันนี้ผมคิดว่าโอเคนะ เพราะว่าถ้าสำหรับเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นถูกไหม แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเขาเรียกว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวนะครับ เราอย่าไปซื้อบ้านที่มันใหญ่เกินฐานะของเราอะนะครับ แล้วมันจะลำบากทีหลังนะ อย่างตัวผมเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะ มีสภาพทางการเงินนะครับ ก็เรียกว่าพอร์ตเนี่ยก็คือ เป็นเลย millionaire เลยคำว่า millionaire ไปแล้วนะครับ ผมเองก็ยังอยู่บ้านหลังเดิมนะ บ้านหลังเล็กๆหลังเดิมนี่แหละ เพราะว่าผมตั้งเป้าว่าผมจะต้องไปต่อนะครับ จะต้อง ไปต่อให้ได้นะครับ ตราบใดที่เป้ายังไม่ถึงเนี่ย ผมก็ยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนอะไรนะ อาจจะมีเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยคือเปลี่ยนรถนะแค่นั้นเองนะ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะต้อง อยู่คฤหาสน์ราชวังอะไรนะครับ เพราะว่าเราก็อยู่มีความสุขนะครับ ไม่ได้ไปกางเต็นท์นอนที่ไหนใช่ไหม กินอิ่มนอนหลับนะ นอนหลับทุกคืนนะครับ <laughs> อย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นนะครับ คือบางคนก็อาจจะเป็นไปตามกิเลสเนาะ ก็คือเหมือนเราอยากได้บ้านนะ ที่มันใหญ่ขึ้นนะ อยากให้คนมาเห็นว่าเราอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ดีกินดีอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราอยู่กับตัวเราเองมากกว่าคนอื่นมาเห็นเรานะใช่ไหม นะครับคนอื่นเขาจะคิดยังไงมันก็ไม่สำคัญหรอกนะอยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละนะถ้าเราไม่ทำอะไรที่เกินฐานะเกินไปเนี่ยเราจะไม่ลำบากทีหลังนะครับ เพราะเวลาเรา สมมุติว่าบางคนซื้อบ้านแบบ เกินฐานะหรือว่าซื้อรถยนต์ที่เกินฐานะหรือทำอะไรพร้อมๆกันผ่อนพร้อมๆกันเนี่ย แล้วเวลาเราผ่อนไม่ไหว นะครับก็ไม่มีใครมาช่วยเราถูกไหมเพื่อนที่มาบอกยุให้เราซื้อเนี่ย เขามาช่วยเราไหมล่ะเขาก็ไม่มาช่วยเราถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ตัวเราเองนะครับเนี่ยคือวิธีการบริหารจัดการเงินนะครับถ้าคุณทำตรงนี้ได้เนี่ยหนี้สินที่ไม่จำเป็นมันก็จะลดลงนะอะไรที่ต่างๆที่ฟุ่มเฟือย ก็จะต้องลดลงไปนะแล้วเราก็เก็บเงินก้อนเนี่ยนะครับมาลงทุนนะครับต่อยอด ไปเรื่อยๆนะครับต่อยอดนะครับก็อันนี้จะเป็นข้อที่1นะครับข้อที่2ก็คือ เราต้องเอาเงินมาลงทุนนะก็คือถ้าเรา เขาเรียกบริหารจัดการเงินจนมีเงินออมแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาเงินมาลงทุนนะครับผมเองนะลงทุนด้วยเงินเริ่มต้น 30,000 นะครับข้อเท็จจริงนะเมื่อประมาณปี 2010 นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะผมเอาเงินไปดาวบ้านหมดในช่วงนั้นนะครับบ้านหลังเล็กๆที่ผมอยู่เนี่ยแหละนะเอาไปดาวหมดเลยนะ ก็เลยทำให้เงินที่มีอยู่ในมือเนี่ยมันเหลือน้อยนะครับ ผมก็ลงทุนด้วยเงินก้อนนั้นแหละฉะนั้นผมถึง เน้นเสมอว่าเฮ้ยเงินมากเงินน้อยไม่สำคัญนะอยู่ที่ว่าเราจะเริ่มหรือเราจะท้อตั้งแต่ยังไม่เริ่ม <laughs> นะครับ ขอให้เริ่มเถอะนะจะมากจะน้อยผมคิดว่า เราก็อาจจะไม่ได้แบบ จะเรียกว่าประสบความสำเร็จทุกคนแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าเราผ่านด่านแรกมาได้โดยที่ว่าเราบริหารจัดการหนี้อย่างเหมาะสมแล้วเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าต้องปลอดหนี้เลยนะ แต่ตอนนี้สถานะผมคือแบบปลอดหนี้นะแต่ว่าพูดถึงว่าคนอื่น ถึงแม้ว่า จะไม่ต้องถึงขั้นปลอดหนี้แต่ว่าก็ขอให้เป็นหนี้ที่เราควบคุมได้บริหารได้อะไรเงี้ยนะเพราะว่าความจำเป็นแต่ละคนไม่เหมือนกันผมเข้าใจนะถ้าเราทำด่านแรกผ่านมาแล้วเนี่ยด่านที่2เนี่ย การเอาเงินออมมาลงทุนเนี่ยผมว่าก็ มันก็จะมีแต่ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับนี่คือข้อที่2นะครับเอาเงินออมมาลงทุนนะครับ ข้อที่3คือเราต้องศึกษาหาความรู้นะครับในการลงทุนนะครับ เพราะว่าในสนามแห่งการลงทุนเนี่ยผู้ที่ไม่รู้ก็จะเสียเปรียบนะครับ ผู้ที่ไม่รู้เนี่ยก็จะเสียเปรียบนะเสียเปรียบคนที่เขารู้นะครับรู้มากกว่านะครับ ผลตอบแทนจากการลงทุนก็จะแตกต่างกันนะครับสำหรับคนที่มีความรู้กับคนที่ไม่รู้อะไรเลยนะแล้วก็ซื้อหุ้นอะไรเงี้ย <laughs> ผลตอบแทนแตกต่างกันนะอันนี้ผมรับประกันนะครับคือข้อที่3นะครับ ข้อที่4คือเราต้องทำอย่างต่อเนื่อง ข้อที่4ก็คือเราต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับเราอย่าไปหยุดกลางคันอย่าไปยอมแพ้นะครับเป้าหมายเรา 2030 นะครับ ต้องมีอิสรภาพทางการเงินให้ได้นะถึงแม้เราอาจจะไม่สำเร็จนะครับแต่ว่าเราก็ต้องไม่ยอมแพ้นะครับผมเชื่อว่าขอให้เราได้เริ่มต้นเนี่ยโอกาสที่สำเร็จก็ย่อมมีนะครับ ก็ประมาณนี้4ข้อนะครับข้อที่1ก็คือเราต้องบริหารจัดการเงินส่วนบุคคลนะครับโดยเฉพาะหนี้สินเราเนี่ย ให้เรียบร้อยก่อนจนมีเงินออมนะครับ ข้อที่2ก็คือเราต้องลงทุนนะเอาเงินออมมาลงทุนมากน้อยเราไม่ต้องไปคิดนะครับ ข้อที่3ต้องหาความรู้ นะครับหาความรู้ ข้อที่4ต้องทำอย่างต่อเนื่องต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่มีใครมาช่วยเราได้นะ ตอนที่ผม ปั้นพอร์ตทำพอร์ตก็ไม่มีใครมาช่วยผมนะครับไม่มีใครมาช่วยเราได้เราต้องช่วยตัวเองนะครับการหาความรู้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับคือเราของฟรีมีเยอะแยะเลยนะคุณก็ลองไปดูได้แล้วก็กรองเอาดีๆก็แล้วกันเนาะเพราะว่าบางทีมันก็มี ความรู้ฟรีที่แบบไม่ได้ดีมากไม่ได้มีคุณภาพมากนะครับ ก็ลองดูนะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจอยากจะมาลงคอร์สลง โรงเรียนกับทางเพจก็ผมก็มีคอร์สเรียนให้นะครับอ่ะวันนี้วันจันทร์นะครับ สบายๆนะใครสนใจก็มาลงคอร์สโรงเรียนกับผมได้นะครับเพื่อมาเอาความรู้นะผมอยากจะเน้นให้เอาความรู้นะครับไม่ได้เน้นว่าบอกว่ามาแล้วได้หุ้นอะไรเงี้ยหุ้นอะไรหุ้น <laughs> นู้นหุ้นนี้ซื้อแล้วเด้งไม่เด้งอะไรเงี้ย ไม่อยากให้เน้นตรงนั้นนะแต่ว่าผมก็จะมีหุ้นการบ้านให้ในกลุ่มนะแต่ว่าจริงๆไม่เน้นนะครับบอกไว้เลยว่าไม่เน้นนะ สนใจมาลงคอร์สได้นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จครับ